สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Gift Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณครับ และแน่นอนนะครับว่ารายการของเราเนี่ยทำให้หลายๆ คนได้มีโอกาสทบทวนถึงแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ในการใช้ชีวิตของตัวเองครับ ทุกๆคนจะมีโอกาสที่จะขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้าได้ แรงบันดาลใจก็เปรียบเสมือนเป็นน้ำมันรถนะครับที่เป็นเชื้อเพลิงดีๆ ให้กับเราเนี่ยสามารถที่จะต่อสู้กับชีวิตต่อสู้กับโลกของการทำงานได้เป็นอย่างดี เช่นเดียวกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้ครับ เธอคือสุภาพสตรีที่มีเรื่องราวของชีวิตที่น่าสนใจ ในบางแง่และบางมุมของแขกรับเชิญท่านนี้ อาจจะตรงกับชีวิตของท่านผู้ชมบางท่านก็เป็นได้ครับ นั่นก็คือผู้บริหารระดับ Paradise ในธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนครับ คุณกุมารี พรผลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณกุมารีนะครับ ชื่อเล่นก็คือคุณกุ๊กนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
จะคุยกับคุณกุ๊กนิดนึงว่าการเป็นนักธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนเนี่ยแน่นอนว่าส่วนหนึ่งต้องอาศัยแรงบันดาลใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคนเราพอไม่มีแรงบันดาลใจเนี่ยอย่าว่าแต่เป็นนักธุรกิจเลยฮะ
ค่ะ
บางทีแค่เป็นนักเรียนแค่เป็นนักศึกษาเนี่ย บางครั้งยังไม่อยากไปโรงเรียนเลย
ใช่
นะเพราะมันไม่มีแรงบันดาลใจนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมก็คงอยากจะรู้จักกับชีวิตของคุณกุ๊กมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ในบางแง่บางมุมที่อาจจะไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะ
ค่ะใช่ค่ะ
เราก็เลยอยากจะชวนคุณกุ๊กคุย
ค่ะ
ย้อนกลับไป เท้าความไปถึงอดีตสักนิดหนึ่งนะครับว่าพื้นเพจริงๆเป็นคนจังหวัดอะไรแล้วก็ชีวิตในวัยเด็กเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะก็ตอน ประวัติเดิมนะคะก็เป็นคนจังหวัดพังงาค่ะ
ครับ
ก็ในฐานะครอบครัวนี้ก็เป็นครอบครัวปานกลางอะค่ะฐานะนะคะปานกลางก็ ในวัยเด็กก็จะตั้งใจเรียนอย่างเดียวพ่อแม่ก็บอกว่า ถ้าโตก็อยากให้ทำงานดีๆอยากให้เรียนหนังสืออย่างเดียวไม่ต้องไป
ครับ
ทำงานก่อนก็คือตั้งใจเรียนอย่างเดียวค่ะแต่พอว่า ตอนที่เรียนนะคะก็คือตั้งใจเรียนจนจบปริญญาค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ตอนเด็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ทำงาน เกี่ยวกับอะไรนะฮะโทษทีครับ
พ่อกับแม่ทำสวนนะคะ
ครับครับแล้วมีพี่น้อง
มีพี่น้อง3คนค่ะ
3 คนนะครับ
เป็นคนที่3
เป็นคนเล็ก
ค่ะ
นะเรียกว่าลูกสาวคนเล็กเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาจะหัวแก้วหัวแหวนเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็จะดูแลเป็นอย่างดีใช่ไหมครับแต่ว่าชีวิตในวัยเด็กเนี่ยดูเหมือนเราก็ราบรื่นมาโดยตลอด
ค่ะ อือฮึค่ะ
นะเพราะว่าคุณพ่ออยากให้เราตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนหนังสืออย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
หน้าที่ของการทำงานก็เป็นเรื่องของท่านไปเลยนะค่รับแต่เด็กๆเนี่ยเราก็ต้องมีเขาเรียกจินตนาการ
ใช ค่ะ ค่ะ
นะเวลาเราไปโรงเรียนเนี่ยแต่ละช่วงวัยเด็กเล็กๆเลยตอนอยู่ชั้นประถม มัธยมหรือแม้กระทั่งอยู่ระดับมหาวิทยาลัยบางคนมีความฝันที่ต่างกัน
ใช่ใช่
ตอนประถมฝันแบบหนึ่งตอนมัธยมฝันแบบหนึ่งตอนอยู่มหาวิทยาลัยฝันอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ อือฮึ
ตอนเด็กๆเลยเนี่ยคุณกุ๊กโตขึ้น
อืม
อยากทำอาชีพอะไร
ตอนเด็กเลยนะคะก็จะบอกตัวเองว่าเห็นพยาบาลใส่ชุดขาวอะค่ะก็อยากจะเป็นพยาบาลก็อยากรับราชการเพราะว่าที่บ้านก็ปลูกฝังมาจากครอบครัวที่แบบรับราชการญาติๆอะนะคะรับราชการซะส่วนใหญ่ก็เลยมองว่าอาชีพพยาบาลเป็นอาชีพที่ดูแบบขาวสะอาดอะค่ะอยากช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 ครับอยากเป็นพยาบาลมีอาชีพอื่นไหมครับในใจตอนนั้น
ค่ะ ยังเลยอะค่ะก็คิดว่าเป็นพยาบาลอะเป็นอาชีพที่สามารถที่จะสมมติว่าพอพ่อแม่ตอนแก่เนี่ยก็สามารถดูแลท่านได้รักษาท่านได้ก็คิดอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าง ครับ
แต่พอความฝันมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยอย่างที่อาจารย์บอกอะค่ะอายุมากขึ้นก็เปลี่ยนไปอย่างเงี้ย
ครับ พอจากอาชีพพยาบาลโตขึ้นมาอีกฝันอยากเป็นอะไรอีกฮะ
พอมาโตได้สักระยะหนึ่งอะค่ะก็รู้สึกว่าชอบทางด้านภาษาแล้วล่ะไม่ได้แบบรู้สึกว่างานพยาบาลพอมามองจริงๆความรู้สึกมันก็เปลี่ยนไปตามเวลาตามอายุก็เลยรู้สึกว่าชอบด้านภาษาชอบท่องเที่ยวเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยว
ครับ ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะไปเรียนภาษาหรือเป็นมัคคุเทศก์อะไรสักอย่างอะค่ะ
อ่า
ก็เลยเข้าไปเรียนทางด้านธุรกิจโรงแรมจะดีกว่าอะไรประมาณนั้นค่ะ
ครับก็เลยไปเรียนต่อทางด้านธุรกิจโรงแร่ม
ใช ใช่ค่ะ
ที่ภูเก็ต
ที่ภูเก็ตค่ะ
ครับ
ก็เป็นตอนนั้นก็เรียนเป็นปวสอะค่ะเป็นธุรกิจโรงแรมค่ะ
ครับ
ก็จบด้านปวสด้านธุรกิจโรงแรมโดยตรงค่ะ
ก็เหมือนได้เรียนในด้านที่ตัวเองถนัด
ชอบใช่ค่ะ
นะเรียนด้านที่ตัวเองชอบเลย
ค่ะ
พอจบออกมาปั๊บการทำงานครั้งแรกปั๊บโอ้ชีวิตบัณฑิตนะก็ต้องหางานกันพอสมควรแต่คุณกุ๊กก็โชคดีนะเรียนจบปั๊บก็หางานทำแล้วก็ได้เลยเพราะเนื่องจากภูเก็ตเองก็เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วย
อือฮึ ค่ะ เป็นเมืองท่องเที่ยวใช่ค่ะอาจารย์
ครับได้งานทำที่แรกเป็นงานเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็จบโรงแรมตอนแรกก็ทำ Diamond Clip เลยอะค่ะ
ครับ
คือจบจากโรงแรมปุ๊บก็กระโดดเข้าโรงแรมที่เราชอบก็คือมองแล้วว่าโรงแรม Diamond Clip เนี่ยน่าจะโอเคอยู่ก็ลองเข้าไปสมัครดูก็เป็นรู้สึกจะเป็นตอนนั้นจะอยู่ฝ่ายต้อนรับอะค่ะของห้องอาหารนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะก็ทำได้ระยะหนึ่งอะค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ดูแล service นะ
ค่ะ
ทำได้ระยะหนึ่งแล้วแปลว่าเปลี่ยนงานสิฮะ
ก็เปลี่ยนนะคะเป็นงานก็จุด
ครับ ยังคงเป็นงานเกี่ยวกับด้านธุรกิจท่องเที่ยวและโรงแรมอยู่
ใช่ค่ะจุดเปลี่ยนก็ ตอนนั้นนะคะก็คือช่วงที่ทำงานเนี่ยก็ อ่า ตอนที่ก่อนจะออกมาที่พังงานะคะก็คบหากับแฟนแล้วก็เลยตัดสินใจอะค่ะแต่งงานแต่งงานแต่งงานแล้วก็
อ๋อ แต่งงานตอนอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นก็ประมาณอายุประมาณ 23ได้อะค่ะอาจารย์
อ๋อในช่วงที่อายุยังไม่มากเท่าไหร่
แล้วก็ค่ะ ค่ะไม่มากไม่มากแล้วก็มาแต่งงานแล้วก็มีลูกแล้วก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราอยากเรียนต่อก็เลยเรียนต่ออีกช่วงหนึ่งอะค่ะช่วงอายุ
ช่วงที่แต่งงานก็คือแต่งกับคนที่ภูเก็ตเนี่ยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
ฮะแล้วพอแต่งไปปั๊บหนึ่งก็มีลูก
ก็มีลูกค่ะ
ทำให้งานที่โรงแรมแรกเนี่ย่
ใช
มันเหมือนกับหยุดชะงักไปด้วย
ใช่เหมือนกับความฝันอะจริงๆถ้ายังไม่มีครอบครัวหรือยังไม่มีลูกเนี่ย
ก็ไปต่อ
ก็อาจจะ
ทำไปได้เรื่อยๆอา
ขึ้นแบบ GM ก็เป็นไปได้คิดอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
ฮะแต่พอแต่งงานไปแล้วเหมือนชีวิตเปลี่ยนสิ
เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนเลยคือหยุดทำงานแล้วไปเรียนต่อ
ไป หยุดทำงานไปตอนนั้นนะคะตอนที่ได้ลูกใหม่ๆอะค่ะก็ทุ่มเวลาให้กับลูกเต็มที่ก็จะเลี้ยงลูกก่อนนะคะก็จะเลี้ยงลูกแล้วก็ ช่วงที่เลี้ยงลูกเนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนก็คือแฟนก็ทำงานนะคะแต่ระยะหนึ่งก็รู้สึกว่า
ครับ
มันไม่ใช่อะค่ะเราก็โอเคนะคะก็คือคุยกันด้วยดีแล้วก็ ตัดสินใจเลี้ยงลูกเองอะค่ะอาจารย์
ครับ
หลังจากที่เลี้ยงลูกเองเนี่ยก็มองว่า เรา
คือกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ใช่ใช่ค่ะ
พอแต่งงานไปสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าอาจจะ
ค่ะ เป็น single mom <chuckles> ค่ะ
ไปต่อชีวิตคู่ไปต่อไม่ได้
ค่ะประมาณนั้น
นะ ก็งั้นไม่เป็นไรฉันเลี้ยงลูกเองจังหวะนั้นเราทำงานอะไรล่ะฮะเราบอกเราจะเลี้ยงลูกเอง
ค่ะ ก็ ทำงานก็คือไปอยู่เป็นคล้ายๆแบบเป็นบริษัทของต่างประเทศอะค่ะก็ได้ภาษาอยู่แล้วเดิมอะนะคะก็ไปอยู่กับMr. Choice ก็จะทำงานของเกาหลีอะค่ะ
ครับครับ
ก็ไปช่วยในเรื่องของภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นฝ่ายการตลาดแล้วก็ ควบทีเดียวสองตำแหน่งก็ช่วยบัญชีอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ทำแล้วก็เลี้ยงดูลูกไปด้วยก็ได้รายได้จากตรงนั้นนะคะมา
อืม ครับครับ
ค่ะ ค่ะอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์
แต่ว่าการทำงานก็ทำให้เราต้องตัดสินใจว่าเราจะต้องเลือกงานที่รู้สึกมันสร้างอนาคต
ใช่ค่ะ
แล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับเราเขาบอกว่างานทุกงานเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีข้อดีที่แตกต่างกันไปแต่คุณกุ๊กทำงานไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยคุณกุ๊กก็เหมือนกับพยายามหาว่างานที่ทำอยู่เนี่ยมันตอบโจทย์ชีวิตหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ระหว่างที่ทำอยู่เนี่ยเราคิดยังไงกับชีวิตการทำงานของเราอะฮะ
ตอนที่ทำงานอะค่ะความฝันยังไม่ละทิ้งความฝันของตัวเองอะค่ะ
ความฝันคืออะไร
ก็คือตอนที่ว่าอยากจะทำงานก็คือเหมือนตอนที่ทำโรงแรมเนี่ยก็คิดว่าถ้าเราไม่มีครอบครัวเราก็อยากจะเป็นGM
ครับ
ทำให้มีตำแหน่งที่สูงขึ้นแต่เมื่อด้วยภารกิจส่วนตัวค่ะก็เลยต้องวางตรงนั้นไปก่อนแต่พอเวลาที่ให้กับเวลาลูกอะค่ะให้เวลากับลูกพอสมควรแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องออกมาหาเงินเพราะเป็น
ครับ
single mom เนี่ยต้องเลี้ยงลูกคนเดียวก็เลยตัดสินใจอะค่ะว่ายังไงก็ต้องทุ่มเวลาให้เต็มที่ในเรื่องของการทำงานแล้วก็หาเงินเข้าครอบครัวค่ะก็เลยตัดสินใจทำงานทุกอย่างที่เหมือนกับว่ามีอะไรเข้ามาเนี่ยก็จะคว้าไว้ก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ทำตอนนั้นก็รู้สึกว่าจะทำงานกับ Mr. Choice ได้ระยะหนึ่งอะค่ะแล้วก็ทีนี้ก็เปลี่ยนอีกอะค่ะก็ไปอยู่บริษัท Benz Innovation
อืม
เพราะว่าด้วยความรู้สึกว่าโอเคเราก็ยังเด็กอะนะคะก็ทีนี้ก็ไปทำงานเป็นฝ่ายขายอะค่ะของบริษัทเบนซ์ต่ออะไรเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ นั่นก็เป็นฝ่ายขายละ
ค่ะ
เบนซ์นี่คือ
รถเบนซ์นะคะ
รถเบนซ์เลยนะครับ
ค่ะเป็นโชว์รูม
ครับก็เปลี่ยนมา3งานแล้ว
ค่ะ
นะครับเปลี่ยนมา3งานแล้วเหมือนกับว่าเราอยากจะเอาดี
คือมันยังค้นหาความรู้สึกความต้องการที่แท้จริงอ่ะยังไม่ได้อะค่ะ
ทาง ครับ
ก็เลยรู้สึกว่า ชีวิตลูกจ้างก็ยังทำไปเรื่อยๆอะค่ะ
ครับ
งานไหนที่สนองความฝันกับความต้องการได้ก็คือจะทำไปเรื่อยๆเพียงแต่ยังหาจุดยืนที่แท้จริงไม่ได้ก็เปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ
ส่วนใหญ่ตอนที่จะเลือกทำงานเนี่ยเราพิจารณาจากอะไรฮะว่าเราชอบอันนี้เราจะทำอันนี้เราชอบอันนี้เราจะทำอันนี้นี่เรามีหลักคิดในการเลือกงานของเรายังไง
ก็คิดว่าอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คิดว่า ชอบงานถ้าจบออกมาใหม่ๆเนี่ยก็คือโอเคอยากแต่งตัวสวยๆอยากทำงานดีๆอยู่ห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนแรกก็เป็นงานโรงแรมแล้วก็เปลี่ยนมาทำงานกับ
ครับ ครับ
ต่างชาต
ต่างชาติแล้วก็ไปิเป็นฝ่ายขาย
แล้วก็ไปเป็นฝ่ายขายก็คือ
รายได้
งานบริการนะคะชอบงานบริการ
ชอบงานบริการและรายได้มีผลไหมต่อการตัดสินใจเลือกงาน
มีผลนะคะมีผลพอสมควรเพราะว่า
ครับ
ถ้าตอนที่อยู่ที่บริษัทเบนซ์อินโนเวชั่นนะคะ จริงๆอ่ะดูเหมือนกับว่างานที่เราทำเนี่ยมันมองว่าโอเคแต่งตัวสวยก็จริงแต่รายได้อะค่ะคือ เบนซ์ไม่ได้ขายง่ายอะค่ะอาจารย์มันไม่เหมือนกับรถ
อืม
ญี่ปุ่นนะคะมันเป็นรถอ่ะฮะ
ก็แล้วแต่ว่าตลาดที่เราไปเจาะจะเป็นแบบไหน
ใช่ ใช่ใช่ก็ทำมาระยะหนึ่งก็ปรากฏว่าทีนี้ไม่ได้ลาออกเองอะค่ะเบนซ์ปิดตัวลงเพราะว่าเขาก็ขายได้แค่คันเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะ area นั้นอาจจะเป็นเรื่องราวที่เขาเรียกว่าโชว์รูมนั้นก็อาจจะมีทำเลที่ตั้งกับ่กลุ่มที่มันอาจจะไม่ไปด้วยกัน
ใช ค่ะ ใช่ใช่ ถ้าอยู่ในภูเก็ตยังเหมาะกว่าแต่นี้อยู่ทางพังงาค่ะโชว์รูมอยู่ทางพังงาค่ะ
ครับครับ ครับ เราก็เลยต้องหางานใหม่
ใช่ค่ะ
ครับนี่เราไปทำอะไรอะครับ
ก็ไปเป็นครูลูกจ้าง
ที่ที่สี่แล้ว
<laughs> ที่ที่สี่ค่ะ
ที่ที่สี่แล้ว
ก็เป็นครูลูกจ้างพอดีว่า ก็คือ อยู่กับเด็กมากก็คือโอเครักเด็กแล้วก็ไปทำงานเป็นครูเนี่ยก็มองว่าจริงๆอ่ะไม่ได้อยู่ในความฝันเลยนะคะว่าจะเป็นครูแต่ว่าโอเคด้วยดีกว่าว่างงานนะคะก็เลยไปเป็นครูลูกจ้างตอนนั้นก็พี่สาวอะค่ะชวนไปนะคะชวนไปก็
ครับ อยู่ที่
ไปสมัครแถวพังงาเหมือนกันนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับผมชวนคุยมาเรื่อยๆเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าในระยะเวลาไม่กี่ปีเนี่ยเธอทำมาละ4ที่
ค่ะ
นะครับจากงานประจำที่เธอทำอยู่เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในช่วงหน้าว่าเธอเองจะสามารถหาสิ่งที่ตอบโจทย์ในชีวิตของเธอได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะครับ
มองเห็นความเปลี่ยนแปลงของ upline ด้วยส่วนหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าพี่สุภาวดีเนี่ยพี่สุเขาก็รู้สึกว่าตำแหน่งเขาก็ขยับไปเรื่อย คุณภาพชีวิตก็เริ่มจะดีเริ่มเปลี่ยนรถเริ่มมีรายได้ที่มากขึ้น
ครับ
มองเห็นความสุขอะค่ะของพี่สุแล้วมามองกลับมาที่ตัวเองก็มองว่า
ครับ
เนี่ยเราเฝ้าร้านนะเราอยากจะเที่ยวเราอยากมีอิสรภาพทางด้านการเงินและเวลาตรงนี้มันกลับไม่มีอะค่ะ
อืม